คืออยู่งานครับเนาะ บ่เห็นอะไรสุกับลูก ตามจริงอะจองตั๋วไปรับลูกแล้ว จองตั๋วเบิดหาพันกว่าบาท สิไปรับลูกมื้อนี้ แต่บัดนี้แม่เพิ่นพาไปกรุงเทพข่อยเลยทิ้งตั๋ว ก็เลยทิ้งตั๋วไปเลย คือ ข่อยจองตั๋วได้สี่หามือแล้วสามสี่มือละ บัดนี้พ่อข่อยว่า ข่อยพาลูกในขอนแก่นได้ว่าข่อยอยู่ขอนแก่นสองหมื่นอ่ะสามหมื่นอ่ะ เพื่อนไปว่าเพื่อนเพื่อนจองตั๋วให้กันเพื่อนวางสิ อ๋อเขาจองตั๋วเขาต้องถิ่มตั๋ว เขาเขาเลยในตาแล้วก็เลยเป็นน้ำแม่เพราะว่า ตามจริงสิไปรับลูกเมื่อนี่ซื้อตั๋วเครื่องบินตามจริงอ่ะซื้อตั๋วเครื่องบินอ่ะ เมื่อคืนอ่ะเหตุผลที่นั่งรถทัวร์มาเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตามจริงไปลงอุบลแล้วก็รับลูกอยู่ยโสแล้วจะมาในวันนี้ที่นี่แต่ว่า แม่เขาจะเอาลูกไปกรุงเทพข่อยก็เลยต้องถิ่มตัวบางหันเขาต้องนั่งรถทัวร์มาลงขอนแก่นมือนี่นี่คือเหตุผลที่เขานั่งรถทัวร์ เกิดไปยกกินนะ เก็บแล้ว นั่นแหละคือเหตุผล เหตุผลของข่อย คนเรามีเหตุผลหมดทุกคน เหตุผลที่นั่งรถทัวร์ เหตุผลที่นั่งรถทัวร์ บางคนก็เห็นข่อยพูดแล้วว่านี่พรีเซนเตอร์พรีเซนใจมีรูปติดแต่ได้พี่น้อง มีรูปติดแล้วนะฮะ เป็นสินค้าแบรนด์แรกที่มีรูปผมติด บอกเลยตื่นเต้นมาก เพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี คนไหนที่แบบว่า อยากได้รูปเป็นที่ระลึกติดข้างกล่องรีบเลยเพราะว่าล็อตแรกมีไม่เยอะได้ยินข่าวว่ามีไม่เยอะ ข่อยจะโทรหาลูกข่อยซื้อมือแต่ข่อยไม่ได้มันพูดมันเพี้ยนลงกว่านั้น คนห้าร้องเทือโทรหาลูกก็ต้องแบบพูดลำไรลำรีไรข่อยโทรกับบ่ได้ข่อยบ่ได้สิมานั่งโทรปุ๊บแคบแบบลงเฟซข่อยบ่ยังสั่นข่อยโทรแล้วข่อยก็แล้วข่อยบ่ได้มานั่งลงเฟซเจ้าก็บ่ได้บุงว่าข่อยโทรหาลูกหรือข่อยติดต่อลูกหรือข่อยอิหยังลูกบ่ ข่อยแวนมา คุยกับลูกทุกคำต้องเอามาลงเฟซหมดทุกอย่าง ทุกอย่างมันอยู่หลังบ้านก็ได้บางทีไม่ต้องพูดหมดทุกอย่างใช่ไหมล่ะ เนี่ย คุณซื้อไปดานอีกแอมพูไปคุณก็ได้เลยรูปผู้ใหญ่ฟินแลนด์ ตื่นเต้นไหมล่ะตื่นเต้นละสิมีรูปผู้ใหญ่ฟินแลนด์ด้วยดูสิเขาจะจำหน่ายทั่วประเทศแล้วรูปก็จะไปทั่วประเทศแล้ว รู้เรื่องเลย นั่นแหละครับ ผมหมดเลยเด็บนางมาทั่วมากเพราะว่า อันแม่เพิ่นว่าแม่เพิ่นจองตั๋ว ทุกกัน แม่เพิ่นได้นางเครื่องจากกรุงเทพมาทับรูปไปกรุงเทพ อืม ข่อยก็เลยว่าเออผมอยากแต่รอบหน้าก็ได้ เดี๋ยวรอบนี้ ลูก ไปน้าแม่ที่แล้วรอบหน้าผมกับสิรับมาให้กันนี่นะเราให้เอฟทำเป็นตารางดีกว่า ผมเป็นคนมาแคปมาพูดแบบว่า คือโทรหาลูกบางทีผมไม่ได้แคปไงคือนานทีผมก็จะลงอะนะ นานที ใช้ดีครับ เบิร์ดแล้วจะสั่งอีก เห็นไหม ใช้ดีมากใช่ไหม นี่คือแอมพูที่แบบว่า ปกติแล้ว คุณจะเห็นคุณต้องเห็นในคลินิก